โอ้ฝนตกอีกแล้ว อากาศฝนๆแบบนี้นะครับ หาอะไรร้อนๆกินดีกว่าครับ เอ่อทำเมนู วันนี้ทำเป็นแกงส้มปลากดกับหน่อไม้แล้วกันนะครับ เอ่อกับทอดกุนเชียงนะครับร้อนๆ กินฝนๆครับผมครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็มีปลากดนะครับ ตกได้เมื่อวานตอนเย็นนะครับหัวค่ำ ห้าหกตัวเจ็ดแปดตัวครับ แบ่งมาสามตัวมาร้านนะครับ เครื่องก็มีเครื่องในตลาดนะครับกะปิหรือเคยนะครับ หน่อไม้แล้วก็ไม่มีมะนาวครับใช้เป็นส้มมะขามเปียกแทนครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปทำปลากันเลยครับ ครับผมที่ร้านไม่มี มีดเล็กๆนะครับ เล็กก็เล็กไปปรากฏมันมีเงี้ยงเยอะนะครับต้องใช้มีดใหญ่ เล่มเดียวครับ ใช้ได้ทุกงานครับผม สับหมูสับไก่หั่นกุ้งครับผม ก็ต้องระวังนะครับมีดเล่มใหญ่ๆแบบนี้เวลาทำปลานะครับอันตราย อ่าครับ เนี่ยก็พยายามเอาขี้เอาอะไรออกนะครับ โอเคเหลือตัวเดียวแล้วครับ ครับ หลังจากที่ทำปลาเสร็จนะครับเราต้องมาตรวจดูให้ดีนะครับพวกปลาธรรมชาติเนี่ย มันจะมีตาเป็ดค้างอยู่นะครับตามเหงือกตามท้องอะไรล้วงให้ดูให้ดีนะครับอันตรายนะครับ ก่อนจะแกงนะครับกระทะที่ร้านก็มีอยู่ใบเดียวเนี่ยครับ เราก็ ทำการทอดกุนเชียงก่อนนะครับ เพราะกุนเชียงทอดง่ายกว่าไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ ตั้งกระทะพอร้อนใส่น้ำมัน สักนิดหน่อยนะครับพอให้มันลื่นๆแล้วก็ทอดเลยครับ ให้พอกรอบๆนะครับเพราะกุนเชียงมันมีมันของมันอยู่แล้ว โอเคครับ กุนเชียงนะครับโดนไฟ ร้อนๆจากเตานะครับ นิดหน่อยก็จะสุกแล้วครับ ไม่ต้องให้เกรียมมากครับเดี๋ยวมันจะไหม้อะ พอกรอบๆแล้วครับผม หลังจากทอดกุนเชียงเสร็จนะครับก็ตอนนี้ล้างกระทะอะไรเสร็จ ก็ได้เวลาจะแกงแล้วครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องแกงนะครับ ใส่กะปิเข้าไปนะครับแล้วก็คอยให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่ง อ่าเริ่มเดือดแล้วนะครับ พอเริ่มเดือด เราก็เอาของที่สุกยากที่สุดครับก็คือเอาปลาใส่ไปก่อนเลยครับ ตามด้วย ความเปรี้ยวนะครับ น้ำมันนะครับเอามะขามมาใส่ในน้ำอุ่นนะครับ ละลายแล้วก็ บ้านๆครับไม่มีมะนาวครับ อ่าดูนะครับเริ่มเดือดแล้วนะ บ้านผมมีรถเยอะนะครับ วิ่งผ่านทั้งวันเลยที่ร้านเนี่ย อ่าดูไฟเริ่มเดือดก็ใส่ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ดอง อ่าคลุกเคล้ากันไป ไม่ต้องกวนนะครับเดี๋ยวเกิดความคาวแกงส้มปลาอย่ากวนนะครับ อ่าเริ่มเดือดแล้วฮะ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรเลย ก็ใส่น้ำปลาหน่อยนะครับ ลองดูชอบแบบไหนนะครับจะเค็มมากเค็มน้อย ก็บอกแล้วครับครัวบ้านๆไม่มีอะไรครับผมครัวหลังร้านครับ อ่า เริ่มสุกแล้วนะครับ ครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ กลิ่นอาจจะไม่เข้าไปในกล้องนะครับแต่ว่า ตอนนี้กลิ่นฟุ้งทั้งหลังร้านแล้วนะครับ โอ้ น่ากินมากครับผม เจอข้าวร้อนๆนะครับกับกุนเชียงนะครับ ลองทำดูนะครับลองไปทำดูนะครับแล้วก็รับประทานดูนะครับชอบแบบไหนก็ปรุงเอานะครับ โอ้ข้าวร้อนๆนะครับกับทอดกุนเชียง เอ่ออาหารช่วงฝนตกๆครับ วันนี้ครัวหลังร้านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ